การให้ทานเป็นหนึ่งในหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าการให้สิ่งของเพียงอย่างเดียว ทานคือการสละสิ่งที่ตนมีให้แก่ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน การให้ทานไม่จำกัดแค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือแม้กระทั่งน้ำใจ รอยยิ้ม คำพูดที่ดี การให้ทางกาย ทางวาจา และทางใจ ล้วนเป็นทานทั้งสิ้น การให้ทานนั้นมีคุณค่าทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สำหรับผู้ให้ ทานเป็นวิธีหนึ่งในการฝึกฝนตนเอง ให้ลดละความตระหนี่ ความยึดติดในทรัพย์สมบัติ และความเห็นแก่ตัว เพราะการสละสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่ผู้อื่น จะต้องมีความกล้า ความเมตตา และการยอมรับว่าสิ่งนี้เราจะไม่ยึดไว้เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว คนที่ให้ทานอยู่เสมอ จะค่อยๆ เปลี่ยนนิสัยจากคนที่หวงแหน กลัวขาด กลัวเสีย